เปิดราคารถคันใหม่ของ “คุณลุง-ป้า ที่กันจอมพลังพร้อมจ่ายหลังประกาศซื้อรถกระบะมือสองให้ “คุณลุง-ป้า ชาวเน็ตแห่ชื่นชมกันสนั่นเรียกได้ว่ากลายเป็นเรื่องราวบานปลายนะคะสำหรับความคืบหน้ากรณีอุบัติเหตุรถยนต์ BMW ป้ายแดงนะคะของคุณลูกพีช สมิทธิพัฒน์ หลีนวรัตน์ผู้สมัครสท.ลำลูกกาค่ะหรือว่าลูกชายของนายกเบี้ยวกฤษดาหลีนวรัตน์อดีตนายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะซึ่งรถหรูป้ายแดงนะคะมีการปาดหน้ากระบะลุงป้าค่ะจนทำให้ทั้งสองคนได้รับบาดเจ็บซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ได้คุณกันจอมพลังค่ะให้เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเยียวยาแล้วก็หาทางออกนะคะให้คดีนี้เนี่ยของฝ่ายของ “คุณลุง-ป้า เนี่ยได้รับความยุติธรรมจากนั้นนะคะต้องบอกมาว่าก็เป็นประเด็นต่อเนื่องนะคะเมื่อคุณกันจอมพลังค่ะได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook กันจอมพลังช่วยสู้แล้วก็เผยถึงข้อเสนอจากฝั่งของพีชค่ะคู่กรณีโดยได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่าคู่กรณียื่นข้อเสนอผ่านท่านผู้กำกับพร้อมให้เงินเยียวยาจ่ายค่ารักษาพยาบาลพร้อมพาไปซื้อรถและลงบันทึกแต่ต้องไม่มีกันจอมพลังผมยินดีให้ญาติตัดสินใจแล้วถ้าเป็นทุกคนอยากให้ผมอยู่ต่อไหมครับและกันจอมพลังนะคะยังได้มีการคอมเมนต์ว่าน่าสนใจมากๆครับคำถามนี้สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างอยู่กับผมทางมูลนิธิมงคลจงกลทูปกระจ่างดูแลค่ารักษาพยาบาลให้ประสานทางคดีและประสานพยานเข้ามาสอบช่วยตายายประกันไม่สามารถเคลมได้มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าช่วยดูแลเรื่องรถให้แบบไม่มีเงื่อนไขหากคู่กรณียังไม่ได้มีการซื้อให้จัดทีมทนายดูแลจนจบคดีประสานชุดคุ้มครองพยานดูแลทำเรื่องเงินเยียวยาจากรัฐอัดลิ้วล้อที่ออกมาจนดิ้นท่ามกลางกระแสสังคมที่จับตามองเรื่องนี้นะคะว่าทุกอย่างนั้นเนี่ยจะออกมาอย่างไรและ “คุณลุง-ป้า จะตอบรับเงื่อนไขข้อเสนอของคุณพีชหรือไม่ก่อนที่เมื่อวานนี้ 24 เมษายนค่ะคุณกันจอมพลังมีการออกมาโพสต์อัปเดตเรื่องนี้นะคะหลัง “คุณลุง-ป้า ค่ะได้ตัดสินใจแล้วนะคะว่าเลือกคุณกันจอมพลังค่ะซึ่งเรื่องนี้คุณกันจอมพลังโพสต์ระบุข้อความว่าตากับยายตัดสินใจไปต่อทันทีหลังฝั่งคู่กรณียื่นข้อเสนอพร้อมให้เงินก้อนจ่ายค่ารักษาพาไปซื้อรถและลงบันทึกแต่ต้องไม่มีกันจอมพลังลูกสาวบอกว่าถ้าไม่มีผมคงมาไม่ได้ขนาดนี้ถ้าสู้กันเองไม่รู้จะเจอกับอะไรบ้างที่ผมทำให้ทุกวันนี้คือดีมากๆแล้วอยากจะกราบเท้าขอบคุณผมด้วยซ้ำถ้าคู่กรณียื่นเงื่อนไขนี้ขอไม่รับขอเลือกกันจอมพลังผมเจอคุณยายถึงกับพนมมือไหว้ขอบคุณที่ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างและยืนยันเหมือนลูกถ้าคุณตาคุณยายอยากให้ผมอยู่ผมก็จะอยู่เพื่อคุณตาคุณยายและจะเต็มที่เหมือนที่ผ่านมาวันนี้ทุกคนคงเห็นแล้วนะครับผมไม่เคยเสนอว่าถ้ามีคู่กรณีผมไม่ช่วยผมเปิดโอกาสให้เสมอและไม่ปิดกั้นใดๆและไม่ใช่ผมที่ทำให้เรื่องนี้มันยากส่วนข่าวปลอมบอกว่าผมจะถอยทิ้งตายายวันนี้คงเห็นแล้วนะครับว่าไม่จริงเพราะผมไปต่อตามที่คุณตาคุณยายบอกลุยกันต่อครับและคุณกันจอมพลังนะคะก็ยังมีการคอมเมนต์เพิ่มเติมเรื่องนี้อีกว่าผมให้ครอบครัวตัดสินใจเองนะครับไม่แทรกแซงใดๆทั้งสิ้นทางครอบครัวโทรมาหาผมและพูดน้ำเสียงเหมือนจะร้องไห้ ผมซึ้งมากๆนะที่ทุกคนเห็นในสิ่งที่ผมทำครับและอย่างไรก็ตามนะคะในวันนี้ค่ะเราจะพาทุกท่านนะคะมาเปิดราคารถค่ะที่คุณกันจอมพลังนะคะพร้อมจ่ายหลังประกาศซื้อรถกระบะมือสองให้คุณลุงคุณป้าค่ะในเรื่องนี้นะคะคุณกันจอมพลังเนี่ยก็ได้มีงบให้นะคะซึ่งรถคันใหม่ของคุณลุงคุณป้านะคะก็มีงบให้ไม่เกิน 400,000 บาทนั่นเองซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณกันจอมพลังก็ยังมีการโพสต์ระบุข้อความอีกว่าต้องการซื้อรถกระบะอีซูซุมีแคปมือสองสภาพดีปีไม่เก่ามากไม่เคยชนงบไม่เกิน 400,000 ให้คุณตาคุณยายไว้ใช้แทนรถเดิมใครมีทักมาได้เลยครับและคุณกันนะคะยังได้คอมเมนต์ระบุข้อความเพิ่มเติมอีกว่าผมช่วยโดยไม่มีเงื่อนไขหรือกีดกันอะไรเลยแค่สงสารคุณตาคุณยายเจ็บมาเยอะแล้วลูกๆก็ต้องทำมาหากินเงื่อนไขที่ให้ไม่มีกันจอมพลังทางญาติก็รับไม่ได้ญาติต้องการให้มีผมเพราะฉะนั้นไม่รู้ข้อตกลงจบเมื่อไหร่แต่ครอบครัวตายายต้องไปต่อได้ผมจึงจัดการให้ทั้งหมดที่เขาญาติต้องการแล้วนอกจากนี้นะคะคุณกันค่ะก็ยังได้อธิบายถึงสาเหตุที่ทางประกันรถ BM นะคะไม่สามารถรับเคลมรถของคุณลุงคุณป้าได้โดยคุณกันมีการโพสต์ระบุข้อความว่าประกัน BM ไม่สามารถรับเคลมรถคุณตาคุณยายเพราะเขามีเงื่อนไขประกันและเปิดเงื่อนไขให้ผมดูว่ากรณีมิได้เกิดจากอุบัติเหตุเช่นผู้ขับขี่ตั้งใจขับรถเอาประกันภัยชนรถคันอื่นบริษัทก็ไม่จำเป็นต้องชดใช้สินไหมทดแทนแต่อย่างใดทางครอบครัวตายายมีรถ1คันและไม่มีประกันซึ่งตอนนี้สภาพเละหมดแล้วและยังสรุปการเยียวยาจากคู่กรณีไม่ได้และไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่แต่ไม่ใช่ปัญหาครับมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าจะพาไปซื้อรถคันใหม่ให้ครับตอนนี้หารถได้เลยและยังได้โพสต์ต่ออีกว่าวันนี้คุณตาคุณยายต้องการผมผมก็จะไม่ทำให้น้อยหน้าครับครอบครัวเขาจะได้ทำมาหากินได้ต่อครับและอย่างไรก็ตามนะคะเกี่ยวกับความคืบหน้าเรื่องของสป.สายไหมค่ะทางด้านของคุณกันค่ะก็ได้มีการจี้ตรวจสอบแก๊งเพื่อนสป.สายไหมนะคะว่าเอี่ยวเว็บพนันหรือไม่หลังพบว่าใส่เสื้อชักชวนโฆษณาเล่นพนันออนไลน์ค่ะโดยเมื่อวานนี้นะคะคุณกันค่ะได้เดินทางไปยังกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีปชสอทเมืองทองธานีเพื่อมอบข้อมูลเพื่อนๆของสป.สายไหมโยงคดีชักชวนเล่นพนันออนไลน์เพิ่มเติมค่ะโดยคุณกันได้มีการกล่าวว่าหลังจากตนเคยมอบข้อมูลให้ตำรวจไซเบอร์สืบสวนดำเนินคดีทางสป.สายไหมเนี่ยพร้อมเมื่อวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมาล่าสุดก็มีการยืนยันแล้วว่าจะมีการแจ้งดำเนินคดีในความผิดฐานชักชวนเล่นเว็บพนันออนไลน์พร้อมยกตัวอย่างอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่ถูกยึดอายัดทรัพย์สินจากคดีเว็บพนันออนไลน์ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะก็เป็นการนำหลักฐานมาให้กับตำรวจตรวจสอบค่ะซึ่งเป็นข้อมูลกลุ่มที่มีการใส่เสื้อเว็บตามภาพถ่ายว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บดังกล่าวด้วยหรือไม่และในส่วนกรณีเว็บพนันดังกล่าวมีการประกาศปลดสป.สายไหมออกจากพรีเซนเตอร์นั้นทางด้านกันจอมพลังก็ได้กล่าวว่าถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่เว็บพนันเนี่ยออกมาสู้จนทำให้ประชาชนมองว่าไม่มีความเกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมืองตนจึงนำข้อมูลเพื่อนๆของสป.สายไหมมามอบให้ตำรวจตรวจสอบเพิ่มเติมเบื้องต้นเนี่ยก็มีมากกว่า2คนส่วนตัวของสป.สายไหมเนี่ยจะเดินทางไปแถวชายแดนหรือไม่นั้นตนไม่ทราบแต่เชื่อว่าตำรวจนั้นเนี่ยมีข้อมูลอยู่แล้วซึ่งงานนี้นะคะคลิปดังกล่าวค่ะจะเป็นอย่างไรนะคะเราไปชมคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ
ว่าอ๋อมันมีความเชื่อมโยงต่างๆมีคนนี้ทำไอ้นั่นคนนั้นทำไอ้นี่ นะผมก็เลยขออนุญาตครับเอาข้อมูลที่ทางพลเมืองดีส่งมาแล้วก็ภาพที่มีการใส่เสื้อนะครับที่ มีชื่อ นะ888นั่นแหละนะครับให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ตรวจสอบเพิ่มครับเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยทำงานถูกใจประชาชน1วันเองนะครับก็สามารถที่จะฟันได้แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เอาข้อมูลให้หลังจากนี้ นะครับผมต้องฝากพี่น้องประชาชนที่ดูอยู่ครับแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านฝากประชาสัมพันธ์ว่า หากใครที่มีข้อมูลครับของไอ้กลุ่มนี้นะ888อันเนี้ยสามารถส่งมาได้เลยครับนะผมยินดีที่จะรับข้อมูลแล้วก็นำมามอบให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับหรือใครที่มีข้อมูลครับไอ้คำว่าบ่อนแถวนี้เนี่ยมันคือแถวไหนมันคือบ่อนตรงไหน นะครับ ที่บอกว่าไปเล่นนะ ก็สามารถส่งมาให้ได้เช่นเดียวกันครับเดี๋ยวผมส่งให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ ก็อยากจะฝากอีกเรื่องหนึ่งคือคอมเมนต์ครับหลายๆคนบางคนบอกว่าโอ้ยพอเว็บพนันสวนออกมาปุ๊บ บางคนติเตียนว่าตำรวจซึ่งวันนี้ผมไม่อยากให้ทุกคนว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับถ้าเราลองมองเขาทำงานดีนะวันเดียวเอง นะครับก็อยากให้ทุกคนมาเป็นกำลังใจครับวันนี้เราต้องการที่จะรื้อไอ้ขบวนการนี้นะไม่อะไรนะไม่สะอาดอย่าปาเก่ง นะครับ นะ วันนี้เราต้องรื้อขบวนการนี้เรามารวมพลังให้เจ้าหน้าที่ตำรวจครับ นะให้เขาสู้กับไอ้พวกนี้แล้วกวาดล้างไอ้พวกนี้ให้ได้นะครับ ประมาณนี้ครับ
เบื้องต้นตอนนี้ค่ะทราบไหมคะว่าตัวของ แต่ค่ะยังอยู่ในประเทศไทยอยู่ไหมคะ
อ๋ออันนี้ผม ตัวผมไม่ทราบนะครับแต่ต้องให้ทางเจ้าที่ตำรวจอัปเดตแต่ผมเชื่อว่าเขาทำงานเชิงลึกอยู่แล้วครับเพราะว่ามาเนี่ยอย่างคราวที่แล้วเนี่ยวันเดียวก็ได้ใจ นะคนเยอะนะครับก็วันนี้เอาข้อมูลมาเพิ่ม นะเดี๋ยวผมเชื่อว่าเขาต่อไปลึกแน่นอนนะครับ
มามีประมาณกี่คนแล้วก็แบบคนลักษณะ
ครับก็ อันนี้ขออุบจำนวนไว้ก่อนแต่มีมากกว่า2แน่นอนนะครับ ในข้อมูลเนี่ย ก็เห็นเสื้อแหละครับเห็นเสื้อแหละ นะเห็นเสื้ออะไรครับ ผมไม่รู้จักเลยครับเอาตรงๆถ้าบอกว่าเป็นอินฟูไหมผมไม่รู้จักครับ
อะไรกับตัวของ
อันนี้เนี่ยภาพเนี่ยก็ถ่ายรูปด้วยกันไม่ผมก็ไม่รู้ไงว่ามันจะออกมาเป็นคำตอบในลักษณะว่าอ๋อเขาเป็นคนดังมีคนมาขอถ่ายรูปหรือเปล่า นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะคำตอบจะออกมาเป็นแบบนั้นไหมแต่ก็ถ้าถามว่าสองคนที่มาเป็นอินฟูหรือเปล่าผมไม่รู้จักนะครับนะ
นี่ก็เป็นการนำส่งมอบข้อมูล ได้ไปตรวจสอบ เพิ่มเติม เป็นข้อมูลที่วันนี้ออกจากระบุได้ กว่า2คนนะครับที่คุณกันจอมพลังได้นำข้อมูลมาให้ที่ชัดเจนจะเป็นใส่เสื้อ
และอย่างไรก็ตามเรื่องนี้เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าในความอัปเดตเรื่องการซื้อรถคันใหม่ของ “คุณลุง-คุณป้า” นั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไป แล้วก็เรื่องราวของคุณสปสายไหม แล้วก็คุณกันจอมพลังนั้นเนี่ยจะมีความคืบหน้าอย่างไรค่ะทั้งนี้หากมีความอัปเดตอย่างไรนะคะ thainews ไม่พลาดนำเสนอคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ